และนี่คือไอเดียถ่ายรูปกับยอดเขา และที่นี่ก็คือดอยม่อนจองจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอิน เป็นที่ที่เราจะมาสอนถ่ายกันในวันนี้ครับ ดูๆไปมันก็เหมือนกับตัวไคจูอยู่ไม่น้อยเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าเป็นตัวอะไร พิมพ์บอกข้างล่างหน่อยนะ เอาละเรามาเข้าสู่ไอเดียการถ่ายรูปที่นี่กัน ปกติเราก็จะใช้เลนส์ 1x เพื่อให้เห็นวิวกว้างๆใช่ไหมครับ รูปนี้ก็ดูดีนะ แต่มาลองดูไอเดียนี้ครับ เราจะดึงยอดเขาเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้น ด้วยการใช้เลนส์ 3x เห็นไหมครับ ตัวภูเขาเนี่ยจะเข้ามาใกล้ตัวแบบมากขึ้น แล้วทีนี้เราก็ใส่ไอเดียลงไป ไอเดียแรกก็คือ ฟังเสียงกระซิบจากภูเขา ง่ายๆเลยครับ ยกมือขึ้นมาป้องที่หูแบบนี้ ไอเดียต่อมาครับ เราจะบอกความลับกับก็อดซิลล่าก็เอามือป้องปากแบบนี้ครับ หรือจะถ่ายแบบธรรมดาธรรมดา เอานิ้วชี้ที่ภูเขาว่าฉันมาถึงแล้วนะ แบบนี้ก็ยังได้เลยครับ ถ้าชอบทริคดูดีแบบนี้ เซฟเก็บไว้ดู แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ